สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะกับเกม AVP นั่นเองฮะ ซึ่งไอเกมไอ้นี่เป็นเกมสตังค์นะฮะ ขอบคุณอ่ะขอบคุณแม่แล้วกันที่อยู่ข้างผมนะที่ซื้อให้นะฮะ โอเค มา เริ่มเล่นกันเลย แน่นอนเกมมี story แน่นอนไม่ต้องห่วง
บอกเรียกค่าตัวถ่ายรูป
อ่า คุณแม่เขาให้ผมบอกนะว่าค่าตัวถ่ายรูปผมนะฮะ คือแม่เขานั้นชอบถ่ายรูปผมอะ อ่าเล่นอะไรก่อนดิเล่นเอเลี่ยนก่อนแล้วกัน คือคุณแม่เขานั้นชอบถ่ายรูปผม ผมไม่ยอม ผมเลยคิดแผน ถ้าอยากจะถ่ายรูปผมก็ ไอ้นี่ ซื้อเกมให้ผมคือเกมนี้แหละ เรามาเริ่ม cast กันเลย นี่มันไอ้นี่ว่าอะไรวะเอเลี่ยนควีนอ่า ซึ่งเอาจริงเอเลี่ยนอ่ะมันมีชื่อของมันอยู่ฮะ ชื่อเอเลี่ยนมันชื่อว่าอะไรวะจริงๆอ่ะชินามอฟอ่านี่ จะชินามอฟนี่ บีกระโดด เอตบธรรมดาโดด ตบตบแม่งอืม แล้วพวกปีเตอร์มันก็มีชื่อหลักของตัวเองกันนะคือปีเตอร์เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อจริงมันนะ ชื่อจริงมันชื่ออะไรวะยัวจาเออ โดดแม่ง ยัวจานะฮะไอ้พวกปีเตอร์ล่ะชื่อจริงมันคือยัวจา โอ้ยเชี่ย แม่งตีไม่เบาเออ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 เอ้ย อืมโดดนี้ อืมเออเออเออ ตายดิตายตายอือหือเฮ้ยอึดว่ะอึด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  อึดชิบหายเลย คนยากไปแล้ว เจ๊เป็นไร เล่นควีนเอ้ยมึงอะอะไรอุ้ยโดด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 แหม เชี่ยฆ่ายากหายเลยเฮ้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 ยใจเย็น แมป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยจะตายจะตายโอ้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 ย บ้าบ้าเก่งเกินเฮ้ยเออโอ้ยเออนั่นไงเรียบร้อย อ๋ออ๋อ ตามบทเราคือต้องตายอยู่แล้วอ๋อโอเค โถ เล่นควีนก็โดนจับฮะ โอเค continue mission สองต่อเลยแล้วกัน start เลย อ๋อเราได้เป็นเล่นเล่นเป็นนี่หว่าอะไรเฟทักเกอร์เออ เอากอดน้อยผู้น่ารักแหม ความสามารถของไอ้เฟทักเกอร์นี้คืออะไรเดี๋ยวให้ดูฮะความสามารถของไอ้เฟทักเกอร์เนี่ย โดดกันเลย เป็นมีท่อท่ออ่ะ นี่ทางไหนวะ อ่าทางนี้ทางเดียวแหละ จะไว้ฮะไอ้ไอ้ห่ำไอ้ห่ำนี่ชื่อว่าเฟทักเกอร์ฮะ มา ไป ต่อแตะต่อแตะไป ฟับ ไหนวะ อ๋อ ติดติด ชึบนะ ไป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  ไหนวะเนี่ย อ่า ทางนี้ โอเค นี่ หน้าที่ของไอ้ facehugger คือเกาะตามหน้าของสิ่งมีชีวิตต่างๆฮะ แล้วก็ เขาเรียกว่า ปล่อย ปล่อยเขาเรียกว่า น้ำเชื้อเออของพวกเอเลี่ยนเข้าไปในตัวของสิ่งมีชีวิตที่มันเกาะหน้าไปนะฮะ แล้วมันก็ จะออกมานะ เป็นตัวนี่ ตัวนี้ชื่อจำไม่ได้แล้ว มันไม่ได้ตอนตอนเป็นตัวเล็กนี้มันยังไม่ได้ชื่อว่า Xenomorph นะ Xenomorph มันต้องเป็นแบบชื่อของไอ้พวกตัวโตๆอะไรเงี้ย อย่างนี้มันเป็นตัวเล็กอยู่ ชื่อจำไม่ได้ครับ ขออภัยด้วย เยี่ยวดี ยังทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ น่ารักอะ <laughs> ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยว่าไง มันกลัวอะไรกันวะเนี่ย ไม่ เออ มันกลัวอะไรกันวะ โอเค เย่ผ่านแล้ว โอเค อีกสักด่านหนึ่งแล้วกัน นี่ แล้วพอไอเอเลี่ยนจิ๋วเมื่อกี้ รอคาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น Xenomorph ที่เรารู้จักกันดีนี่เอง นี่ ยังรอ ยังรอ นี่ เย่ได้เล่นแล้วมึง โดดมาอืมอืมอืม จ้าจ้า ทางนู้นทางนู้น โดดไปเลยกัน ฟึบ นี่ จัดไป ซุป เฮ้ยเชื่อ อุ้ย โดดงาบ งาบ งาบ อะไรอะ เยสอย่างโหด นี่อะไรวะ อ่าอ่าอ่าเกมค้าง เฮ้ ให้อยู่ใจเย็น เดี๋ยว โอเค มีค้างนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ นี่ ปล่อยอ้อมกอดน้อยผู้น่ารักมาแล้ว อย่าค้างสิแม่ ไม่ช่วยกันด้วยอ่า ไปไหนต่อฮะ ทหารมา อ๋อ มาเรียก facehugger ได้ เฮ้ย มึงอะอะไร ไม่ ฟันไม่ เออ โอ้ย ฟับ เออ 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 ป้าบป้าบ อะไรวะ กดยิงปืน ยิงยิงทำแมวละอ๋อ ควรทำงานควรธรรมดาง่ายกว่าน่ะ กดไม่โดนด้วยอืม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  ไอ้นี่ทำไมเลือดสีขาวอ่ะอ๋อเป็นนี่เปล่า เขาเรียกว่า Android ในจักรวาลของไอ้ ไอ้พวกเอเลี่ยนเนี่ยมันมีนี่ด้วยพวก Android คล้ายเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างมาแหละ นี่ นักเกอร์เอา ไม่ช่วยหากูเลย เอออ๋อ อืม คุณนี่เรียบร้อย ทางนี้ เหรอก็ อ้าว มีเพื่อนๆซีนามอฟเราอยู่ฮะแหม ร้อยปล่อยเรียบร้อย อุ้ย นี่โดดขวดแม่งเออเรียบร้อย ฟาดเอ้าไม่โดนขวนขวนขวน ขวน กันแมงกันได้ด้วย ฟับเออ ปั๊บ นี่เรียบร้อย ไหนวะ ไปไหนของมันเนี่ยอ๋อทางนี้อ่ะอ่ะ โดดไหมฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บเอออ่ะอ่ะอ่ะ ฟึบ เจาะหัวเหมือนเดิม ทางไหนวะเนี่ย บอกทางได้งงมาก เดี๋ยว ยี่เห็นปืนทางไหนวะอ๋อทางนี้ เออ เออเรียบร้อยแค่นี้ง่ายๆดู ไม่เปิดวะ เปิดป่ะไม่เปิด ทางนู้นเหรอ อ๋อนี่ไง กดโผล่มาฟาบโอ้ใจเย็นใจเย็นจากอันนี้ใช้ปืนกันนี่ อืมอืมอืม อ่ะเอาลงมั้งดิอ๋อเอาเฟสเกอร์เจาะไอเฟสเกอร์พันหน้าอ่ะ ฟาบ อุ้ย โอ้ ต้องอาศัยความเร็วแล้วฮะ แล้วตุยหลังอืมอืมไม่ได้วะ วะเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้แม่งสหัสหลังอะอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าว ฟับอืม ยังไงวะ โอ้ อุ้ยโอ้ ยังไงวะ อืม อ่ะอ่ะคนนี้อ่ะ ยังไงวะ เดี๋ยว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  เฟทักเกอร์ ไม่ได้ดิลูก ทักเกอร์ไม่ได้ช่วยเหี้ยกูเลย เอ้ยรู้แล้วเว้ย เสร็จกูเนี่ยเสร็จกูเนี่ยอืม ได้อ๋อได้ได้ได้เรื่องนี้เองนะ เจาะหัวแม่งเลย นะ ตัดไป โจรไป ฟุบ ไปไป เร็วอะชุบอืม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  โจรมา โอ๊ยอ้าวอ้าว ว้าว ฟับอ้าวอ้าวอ้าว เจาะหัวเหมือนเดิม ฟับไปเอาไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อข้างบนนู่น โดดไป อ๋อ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  นี่มาลูกแม่ ไป ไปพวกเราแก ตัดไป หลุดไปได้เยอะเลย ไหนต่อ โยกคุณนักวิทยาศาสตร์ มานี่ดินี่เรียบร้อยเจาะหัว ไหนไหน อุ้ย ปีเตอร์นี่ว่ะ Hello my friend อ่ะ งั้นขอจบเท่านี้แล้วกัน ใครชอบกดไลค์ด้วยฮะ กด subscribe ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย yeah.